จุดเริ่มต้นของเราอะ เข้าไปแก้ตรงไหนก่อนในความซับซ้อนที่ว่าตรงนี้
เราแก้ให้เราต้องการสื่อสารให้เกิดกับพี่น้องประชาชนชัดเจนก่อนอันนี้คือสำคัญที่สุด
เอาให้ครอบคลุมก่อน
การสื่อสารสำคัญที่สุดดังนั้นวันนี้วันที่
อืม ครับ
ยี่สิบหก
ครับ
เราจึงสื่อสารกับพี่น้องประชาชนว่า คำว่า สามสิบ บาทรักษาทุกที่เนี่ยท่านจะไปรับบริการยังหน่วยบริการที่มีป้ายสัญลักษณ์ที่เราจะกำหนดขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตโชว์นิดหนึ่งนะฮะป้าย
ครับ
ค่ะ
สัญลักษณ์นี้นะครับก็คือ สามสิบ บาทรักษาทุกที่
อา
โอ้
ก็คือเหมือนกับว่าเอ๊ะเราก็ไม่รู้จะใช้กลวิธีใดในการสื่อสารกับประชาชนว่าเอ๊ะเขาจะไปรับบริการตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับก็เลยขออนุญาตใช้ตรงนี้ซึ่งป้ายตรงนี้ได้ผ่านคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้ว
ค่ะ
ครับ
กำลังจะประกาศในราชกิจจาเป็นป้ายที่มีลิขสิทธิ์ของสปสชที่จะให้ความมั่นใจว่า
อืม
ค่ะ
ท่านเข้าเดินเข้าไปเถอะครับท่านจะได้รับบริการตามที่เราตกลงกัน
อืม
ครั้งนี้อาจจะขออีกครั้งหนึ่งให้เชื่อผมนะครับว่าเชื่อเชื่อว่าน่าจะเป็นจริงนะครับผม
<laughs> ครับ
เอ็นดูจังค่ะ
อ่ายังไม่อยากให้บอกว่าโอ้พูดอีกแล้วเดี๋ยวไม่เป็นจริงเพราะฉะนั้นท่านเข้าไปตรงนี้ถามว่าในนั้นเขามีอะไรในนั้นก็
อืมๆ
อา
คือท่านเข้าไปใช้บัตรประชาชนหรือการแสดงตัวตน
ครับ
ท่านจะได้รับบริการ
อืม
บริการอาอาจจะเป็นต่างจุดที่ให้บริการเสร็จแล้วระบบข้อมูลของท่านจะถูกเชื่อมเข้าไปเพื่อว่าถ้าเกิดท่านในอนาคตต้องไปยังหน่วยบริการอื่นข้อมูลก็จะไหลไปตามนั้นด้วย
ค่ะ อืม
อืม
และผู้ให้บริการท่านหากจำเป็นต้องส่งตัวก็จะมีการประสานงานกับระบบให้ส่งตัวของท่านใบส่งตัวท่านอาจจะใช้เป็นกระดาษถ้าท่านไปอยู่ตรงนั้นเขาอาจจะให้กระดาษท่านใบหนึ่ง
อืม
ค่ะ
หรือในอนาคตท่านลืมกระดาษเขาก็สามารถที่จะดูในระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้อันนี้ก็เป็นตาสัญลักษณ์ที่อยากให้
ครับ อา
ค่ะ
ทราบว่าเราก็ไม่รู้จะคิดกลวิธีใดแล้วนะครับในกรุงเทพก็ใช้อันนี้
อา
ครับ
ว่าให้ให้ให้เห็นตรงนี้แล้วในขณะนี้ที่เราจะติดพร้อมกันในวันที่ยี่สิบหกสิงหาเนี่ยก็ประมาณเกือบ สองพัน แห่ง
ว้าว
ทั่วกรุงเทพ
อ๋อ
ต้องเรียนคุณนุ่นนะครับเคยมารายการคุณนุ่นหลายครั้งเนี่ยเวลาเราพูดถึงคลินิก
ค่ะ
ก็มีสักสองร้อยแห่งตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดแห่ง
โอ้โฮ เป็นเท่า
เพราะอะไรฮะถาม
เออ
นะ
ว่าทำไมเราต้องใช้เยอะขนาดเพราะเรารู้นะครับว่าถ้ากรุงเทพเนี่ยเราไม่มีหน่วยบริการใกล้ๆพี่น้องประชาชนที่จะคอยดูก่อนเนี่ยสุดท้ายมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรากลัวจริงๆก็คือทุกคนวิ่งไปยังโรงพยาบาลขนาดใหญ่หมด
อาครับ
อืม
ครั้งนี้เราเลยขออนุญาตว่าใช้สัญลักษณ์ตัวนี้
ค่ะ
และถ้ามีความจำเป็นที่เหนือบ่ากว่าแรงหรือว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงเราจะใช้ระบบส่งต่อ
ค่ะ
ระบบส่งต่อท่านบอกอ้าวก็เหมือนเดิมนี่ไม่ใช่บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษเราใช้อิเล็กทรอนิกส์
อืม
บางทีเรารับกระดาษไปเราตกหายก็ไปอีกที่นึงอ้าวคุณหมอก็ดูได้
ค่ะ
อย่างน้อยระบบตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้เราได้รับความสะดวกมากขึ้น
ครับ
ทุกคนอาจจะบอกอ้าวตรงนี้ก็แย่กว่าเดิมหรือเปล่าแต่ก่อนอาจจะเดินเข้าไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่ก็ได้ตอนนี้คุณมาสกัดฉันหรือเปล่า แต่ท่านต้องเข้าใจว่าคราวครั้งก่อนๆที่ท่านไปนี่ท่านอาจจะต้องคอยนานมาก
ค่ะ
อืม
คุณนุ่นไปตีห้านี่อาจจะทักบ่ายสองได้กลับ
ใช่ค่ะ
อาใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าคนไปออกันเยอะแล้วคนที่ออกัน
อือฮึ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออคือไม่จำเป็นต้องมารักษาที่นี่ก็ได้เพราะ
อืม
อืม
เป็นโรค อะไรฮะไม่ติดต่อเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคหืดซึ่งอาจจะแค่รักษาใกล้บ้านก็พอได้
ค่ะ
อือฮึ
งั้นวันนี้เราจะขอว่าถ้าเป็นไปได้จะถือโอกาสตรงนี้สร้างความสะดวก
อืม
แต่อย่างไรก็ตามส่วนที่จำเป็นต้องเก็บรักษาไว้ให้คนไข้หนักๆไปเนี่ยอาจจะขออนุญาตตรงนี้ทำตรงนี้เลยเพราะคุณนุ่นจะเห็นว่าตอนที่เราเริ่มออกสื่อสารเนี่ยโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์เอ่ยอะไรเอ่ยก็เป็นห่วงมากทีนี้ตัวต้องเห็นใจท่านนะครับคุณ
อือฮึ
ค่ะ
นุ่นลองเดินไปโรงเรียนแพทย์จริงๆวันนี้โอ้โหแน่นหมดไม่มีใคร
ใช่
ใช่ๆ
ไม่อยากให้บริการ
ครับ
ถึงแม้บางท่านจะออกมาบอกว่ามาก็ยังจะตรวจให้แต่เรารู้ครับว่าตรวจด้วยความโอ้โหท้อแท้มากเพราะมันเหนื่อยจริงๆแล้วเลยขออนุญาตพี่น้องประชาชนว่าวันนี้สื่อสารกันด้วยสัญลักษณ์นี้ก่อนแล้วกรุณาว่าถ้าเจ็บไม่เยอะเนี่ยป่วยไม่เยอะไปตรงนี้ก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แต่ถ้าป่วยหนักหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะมีระบบส่งต่อท่านไปเราส่งต่อเราก็ไม่ใช่ให้ท่านไปเองทั้งหมดแล้วนะครับต่อไป
ค่ะ
ครับ
เราจะเริ่มมีรถไปรับไปส่งมีจัดระบบต่างๆก็เดี๋ยวจะทยอยทยอยสื่อสารกันมาเพื่อให้เกิดความสะดวกคุณนุ่นเชื่อไหมฮะในกรุงเทพมหานครมีคนที่ติดบ้านติดเตียงประมาณ
อ๋อ
หนึ่งหมื่นสี่พัน คน
โอ้โ
ถ้าท่าน
อืม
ฮ
จะไปโรงพยาบาลนี้ท่านต้องหอบหิ้วกันไป
อ
ใช่
คนกลุ่มนี้ค่ารถเนี่ยสำคัญที่สุดดังนั้นเราอาจจะ
า ครับ
อืม
มี option เพิ่ม
อืม
ที่ว่าถ้าเป็นคนกลุ่มนี้เราจะมีรถไปรับท่านที่บ้านไม่จำเป็นต้องฉุกเฉินนะครับไปรับซึ่งตอนนี้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพมีมติออกไปแล้วว่าสำหรับผู้ป่วยทุพพลภาพผู้ป่วยที่อยู่ใน
ค่ะ
อืม
สภาพที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้เนี่ยเราจะมีรถไปรับไปส่ง
ครับ
จะเห็นว่ากรุงเทพเดินทางสะดวกก็จริงแต่สำหรับคนบางคนที่อาจจะติดบ้านติดเตียงฐานะไม่ดี
อืม อืม
การเดินทางกลับเป็นปัญหาเพราะค่าใช้จ่ายในการเดินทางมันสูงมากดังนั้น
ค่ะ
อ๋อ
ระบบนี้แหละครับที่ผมคิดว่าความซับซ้อนของมันเราก็พยายามจะให้แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับ
เริ่มจากการสื่อสารมาก่อน
อืม
สื่อสารก่อน
แล้วจริง ๆแล้วเรา เราได้ลองวัดผลว่าตกลงแล้วเนี่ย ก่อนหน้าที่มัน มันมีปัญหาเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาไม่มั่นใจในสถานที่ หรือเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะไปรักษาที่นี่ได้จริงๆ
ก็มีทั้งคู่
อืม
ค่ะ
นะครับการที่เขาไม่รู้ว่าคุณมีสัญลักษณ์อะไรฉันเดินไปเนี่ยอาจจะอยู่ๆไปบอกคุณรับไหมเนี่ยอันนี้ก็เราพวกเราบางทีปากหนักเราก็ไม่กล้าพูดเดี๋ยวก็นึกว่าคุณจะมาเอาของฟรีอะไรของรัฐหรือเปล่าอันนี้เราสู้เราติดสัญลักษณ์นะครับแล้วก็
อืม ครับ อา อ๋อ อ๋อ
อืม
การเดินทางอะไรมันก็จะใกล้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เราจะมาเพิ่มสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือหน่วยที่เราเรียกว่านวัตกรรม
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องเรียนคุณนุ่นคุณบอลว่าไม่ไม่ใช่แค่เจ็ดนวัตกรรมที่เราคุยกันมาแต่ก่อน
ครับ ครับ
เจ็ดนวัตกรรมอย่างเช่นคลินิกแพทย์คลินิกทันตแพทย์คลินิกพยาบาลคลินิกกายภาพคลินิกแลบคลินิกแผนไทยอะไรร้านยา
ทันตแพทย์ ร้านยา อืม
แต่เราจะมีคลินิกอื่นๆที่เข้ามาเช่น telemedicine จริงๆคนกรุงนี่ใช้ telemedicine เก่งนะครับโทรปรึกษาแล้วก็อีกไม่กี่นาทีก็มีรถมอเตอร์ไซค์เอายามาส่ง
โทรปรึกษา อ้อ
อืม
ตอนนี้ท่านบางคนอาจจะมีไม่มีไม่มีโทรศัพท์เราก็จะมีตู้ไปตั้งในชุมชนเรียก
ครับ
ค่ะ
ว่า kiosk ซึ่งท่านผู้ว่าได้ไปเปิดอยู่ประมาณ หกเจ็ด แห่งทั่วกรุงเทพแล้วเราก็จะขยายตรงนี้มากขึ้นเราตั้งเป้าอีกประมาณห้าสิบกว่าแห่ง
ครับ อือฮึ ครับ
ไอ้ตู้นี้มันทำอะไรได้บ้างคะคุณหมอ?
มันก็คือเราเข้าไปเสียบบัตรประชาชนเราก็เห็นหน้าคุณหมอคุณคุณหมอก็คุยกับเราตรวจโรคอาจจะให้เราวัดความดันอะไรหน่อยแล้วก็สุดท้ายคุณหมอก็วินิจฉัยก่อนเบื้องต้น
อืม
อืม
แล้วก็ให้เรา มีเดี๋ยวจะมีเภสัชกรโทรมาคุยแล้วเดี๋ยวเขาส่งยาไปที่บ้านให้เรานี่คือ
ค่ะ
อืม
ระบบที่มีอยู่ก็ปิดจุดอ่อนที่ว่าบางคนบอกโอ้ยฉันจนฉันไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ครับ อืม
ก็
เออ
ใช้พวกนี้เข้ามา
อืม ก็ไปที่ Kiosk นี้ได้เลย
หรือโรงเรียนในกรุงเทพมหานครที่เป็นมัธยมสองร้อยแห่งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จริงๆเขามีห้องพยาบาลในโรงเรียนนะครับแต่ว่าถ้าเด็กเจ็บป่วยก็ต้องส่งไปโรงพยาบาล
ใช่ ครับ
ค่ะ
เราก็จะมีระบบ telemedicine เข้าไปตั้งมีคุณพยาบาลเข้าไป อยู่ในตรงโรงเรียนด้วยเพื่อว่าเด็กเนี่ยบางครั้งวิ่งเล่นหกล้มเจ็บป่วยอะไรต่างๆก็จะมีบริการตรงนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อไม่จำเป็นทุกคนจะต้องวิ่งเข้าโรงพยาบาลขณะนี้เรา
ค่ะ อืม
อืม
ทำไปแล้วประมาณสี่สิบแปดโรงทั่วกรุงเทพเดี๋ยวจะเปิดตัวอีกนะครับที่โรงเรียนต่างๆเนี่ยและเดี๋ยวขยายอีกห้าสิบสองโรงพยาบาลโรงเรียน
อืม ครับ
ตรงนี้ก็จะช่วยช่วยทำให้ คนเด็กๆที่เจ็บป่วยไม่จำเป็นต้องต้องมา
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับ สถานีน้ำมันบางจากซึ่งเราจะเริ่มเปิดหน่วยบริการในในในสถานีบริการน้ำมันเห็น
ค่ะ
ครับ
อืม
ว่าบางครั้งเราไปอาจจะไปรับบริการเจาะแลบบางทีเขาก็เริ่มมีนะครับเจาะแลบในแบบขับรถเข้าไปก็เจาะเลือดนิดนึงเติมน้ำมันเสร็จกลับบ้าน
อืม อืม
อันนี้ในอนาคตมันจะเป็นอย่างนั้น
เหมือนอารมณ์ drive thru ที่เราไปสั่งอาหารเลย
อาจจะใครได้ถูกใช่ฮะ
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นแบบ โอ้ drive เข้าไปนะ
ใช่ถ้า
แล้วก็ไปตรวจสุขภาพ
ถ้าท่านได้ถูได้ท่านก็ต้อง drive ไปเจาะเลือดได้ไป
ไปเจาะเลือด
อันนี้ work มาก
ฉีดวัคซีนได้อะไรต่างๆเหล่านี้ก็
หรือความดงความดันอะไรทั่วไปที่เป็นพื้นฐาน
ใช่ครับตอนนี้เราก็พยายามเริ่มหรือแม้แต่ทั้งสถานีรถไฟฟ้าตอนนี้เราก็คุยกับหน่วยงานที่รับผิดชอบที่จะขอไปตั้งในบางจุดเพราะ
ค่ะ
ครับ
เราเชื่อว่าการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าที่เวียนหัว
อา
จะเป็นลม
อืม
จะไปซื้อยาดมที่ไหนก็เข้าร้านยาคุณภาพของเราอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
<laughs>
โอ
ค่ะ
ก็ช่วย้ทำให้ความสะดวกของพี่น้องประชาชน
นุ่นเห็นว่าที่ผ่านมามีการดำเนินการเนี่ย ไปเปิดบริการในห้างด้วยอะ
ก็ตรงนี้จริงๆเมื่อวานก็ได้คุยกับท่านผู้ว่าชัชชาติด้วยท่านผู้ว่าเนี่ยจริงๆมีนโยบายอยากจะตรวจสุขภาพประชาชนหนึ่งล้านคนในห้างซึ่งตรงนี้เราก็จะขอเพิ่มของท่านอีกล้านคนตัวนี้ก็จะเข้า
ค่ะ อืม
อืม
มาในช่วงโครงการนี้พอดี
ค่ะ
เพราะว่าอะไรนะฮะคุณนุ่นคุณบอล
ครับ
สร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคต้องดีกว่าการรอให้เจ็บป่วยแน่นอนบางคนนี่ไม่เคยตรวจสุขภาพตัวเองเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
และตรวจสุขภาพครั้งนี้เราไม่ใช่ตรวจแค่ซักประวัติอาจจะมีเช็ดมีเอ็กซเรย์ปอด
อื
ครับ
มีเจาะเลือดมีอะไรต่างๆ
ม
อืม
เพื่อให้เกิด มรรคผลมากขึ้นดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น
อ้อ
นโยบายอีกอันหนึ่งในการที่จะเปิดตามห้างเพราะเราเข้าใจนะว่าคนชั้นกลางในกรุงเทพเนี่ยนิยมเดินห้างมาก
ค่ะ
อา
เดินเสร็จเห็นเอ๊ะมีอะไรฟรีเดินเข้าไปอ้าวมีการตรวจสุขภาพฉันไม่เคยตรวจเลยเสียบเข้าไปอ้าวคุณต้องตรวจแล้ว
ครับ ครับ
ผมว่ามันจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ
เท่ากับว่ามี
โอ้
Kiosk มีโรงเรียน
ใช่ครับ
มีปั๊มน้ำมัน มีห้างสรรพสินค้าจะขยายลักษณะแบบนี้ไปในพื้นที่ลักษณะแบบไหนอีกอะครับคุณหมอ
ถูกต้อง จริงๆมันจะมีอีกอันที่เรามองไว้คือหมู่บ้านจัดสรร
อื
นะครับเพราะว่าใน
อืม
ม
หมู่บ้านจัดสรรคุณนุ่นดูนะฮะจะมีรั้วรอบขอบชิดมียามรักษาการมีกั้น
มีประตูกั้นเลย อ้อ
แล้วเจ็บป่วยกันนี่ทำยังไง
ค่ะ
เราก็พยายามจะคุยเดี๋ยวก็จะมีการคุยกันนะครับว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการตั้งหน่วยบริการอยู่ในอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรบางหน่วยที่มีจำนวนมากหรือมีคนสูงอายุอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อย่างน้อยเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน
อ๋อ อืม
และสปสชเราอาจจะไปสนับสนุนค่าบริการบางอย่างเพื่ออะไรฮะเพื่อเบื้องต้นรักษาเบื้องต้นให้มันหนักขึ้นอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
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 เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนกรุงเทพเนี่ยท่านชอบอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็รั้วรอบขอบชิดอันนี้ก็
ครับๆ
ค่ะ
อาจจะเป็นอีกอันหนึ่ง
อืม
ทั้งหมดที่คิดมานี่ไม่ใช่เพราะว่าอุ๊ยเราอยากไปทำนู่นที่มันแปลกประหลาดนะครับเป็นเพราะเรารู้ว่าถ้าเราให้บริการใกล้บ้านก่อนอะไรก่อนเนี่ยมันจะช่วยลด คนไม่จำเป็นต้องไปแออัดยังโรงพยาบาลมาก
ค่ะ
อื
ขึ้นนะครับ
โอ้ มันสบายกาย
ม
มันสบายใจ
เออ
แล้วมันก็สะดวกด้วย